สวัสดีครับจะมารีวิวนะผมเจ้า Isuzu All New นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power ครับมาชมครับผม เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับเครื่องยนต์เดิมๆนะครับมีแค่ใส่ท่อลงล้อนะครับเลขไมล์นะครับผมอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับผมของแต่งภายในมีแค่วัดบูทนะครับแล้วก็หัวเกียร์นะครับรถเป็น ตัวสี่ประตูตัวสูงโรงงานเลยนะครับตัวท็อปนะครับกระจกไฟฟ้านะครับ ใช้งานทั้งหมดสี่บานนะครับผมมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับผมได้เข้ามาใหม่สดๆเลยนะครับเครื่องยนต์นิ่งๆนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับเดินทางไกลได้ปกติครับผม ใครหาใช้งานนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม เล่มเอกสารครบนะครับรถบ้านชื่อบุคคลนะครับภาษีปีหน้าเลยครับหกเก้ายาวๆเลยนะครับเครื่องยนต์นิ่งๆอย่างนี้เลยนะครับเดิมๆนะครับไม่มี remap นะครับผม เดิมๆเลยนะครับ สีสันรอบคันสวยนะครับมีริ้วรอยบ้างนะครับตามการใช้งานนะครับผม รถก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดิมๆใส่ท่อใบเดียวนะครับ รถตัวสูงแท้โรงงานนะครับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ริ้วรอยก็จะมีบ้างนะครับเล็กน้อยนะครับมีบุบท้ายหนึ่งจุดนะครับเล็กๆแล้วก็สีนิดหน่อยนะครับผมประมาณนี้ ราคาเบาๆนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับผม บริการส่งทั่วประเทศนะครับใครหาใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นิ่งๆนิ่มๆเลยนะครับผมเดิมๆครับ สนใจสอบถามได้ครับประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ